สวัสดีครับกลับพบผม Toze Channel ครับกับรายการ เดลี่ซอคเก้อร์ ฟุตบอลรายวันนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 มีนาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็มียูโรป้าลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเตะกันครบทั้ง 8 คู่เลยนะครับก็เริ่มจากอาแจกกับยังบอยเบิร์นนะครับดูแล้วอาแจกน่าจะเบียดชนะยังบอยเบิร์นได้ 2-1 นะครับเสียวๆจะเสมอหรือแพ้เหมือนกันแหละแต่สุดท้ายผมว่าอาแจกจะเบียดได้ นะครับแล้วก็ดินาโมเคียฟกับบียาร์เรอัลดูแล้วบียาร์เรอัลเรือดำน้ำสีเหลือง Yellow Submarine จะบุกชนะ ดินาโมเคียฟทีมแกร่งจากยูเครนได้ 2-1 นะครับแล้วก็แมนยูกับมิลานนะครับผีทั้งคู่นะผีอังกฤษกับผีอิตาลีนะครับผมปีศาจแดงเจอกับปีศาจแดงดำดูแล้วคู่นี้น่าจะจบลงที่ผลเสมอ1-1นะครับแต่ว่าถ้ามีผู้ชนะก็ยังคงเป็นผีนะ แมนยูนะครับแล้วก็สลาเวียปาร์คกับเรนเจอร์คู่นี้ไม่น่ามีปัญหาเรนเจอร์จะบุกชนะสลาเวียปาร์ค 2-0 เลยผมว่า แล้วก็แกนาดากับโมผมว่าจะเสมอกัน 1-1 นะครับแล้วก็โอลิมปิกอสกับอาร์เซนอลรีบพูดทำไมโอลิมปิกอสกับอาร์เซนอล ผมว่าโอลิมปิกอส จะเบียดชนะอาร์เซนอลใน 2-1 นะครับนอนชอบไปเยือนแล้วชอบแผ่วให้เขาก่อน นะครับดูแล้วเกมนี้น่าจะโดนก่อนแต่จะได้ away goal กลับมา1ลูกนะครับแล้วก็โรม่ากับชัคเตอร์โดเนตดูแล้วเกมนี้โรม่าจะยิงชัคเตอร์โดเนตรวมเป็นปืนกลเลยครับผมว่า 3-0 นะครับแล้วก็สเปอร์กับซาเก็บผมว่าสเปอร์ชอบเลข4เกมนี้จะยิงอีก4ลูกครับยิงซาเก็บ 4-1